แบบว่า
เห็นหน้าอิดเงี้ยแบบวิ่งมาก่อนแล้วแบบยิ้มดีใจแบบร้องไห้เหมือนเด็กเลยอย่างเงี้ยแบบ
ร้องไห้อยู่ร้องไห้อยู่
แล้วแล้วแบบแล้วแบบที่ทุกคนตะโกนคำแรกคือได้กลับยานแล้วเว้ยอย่างเงี้ยแบบว่าคือแบบ
ยานแม่
กลับยานแม่คือแบบดีใจมากหนูคือหนูเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ตุ๊กตานี่มัน เจ๋งว่ะ เต้นได้นี่หว่า ตุ๊กตาแหนมนี่ทุกคนเต้นได้นี่หว่า
ตุ๊กตาแหนม
ตุ๊กตาแหนม
ร้อยค่ะ
เจ๋ง
โหยแล้วกรีดด้วยกรีดกับ
จะบอกว่าตอนที่แบบหนูว่าคิดไว้หมดเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวก็เฮ้ยอยากจะแบบเต้นอย่างนี้แบบว่าเอาท่านี้ดีกว่าตรงเนี้ยแบบว่าให้มันแบบดูแบบแข็งแรง
killer
เจอเจอกับแฮปปี้หนูกลัว หนูเฮ้ยมายังไงวะเนี่ยแบบแล้วหนูต้องมาต่ออ่ะหนูก็แบบอยากจะถอดหน้ากากหาเพื่อน
สองวัน
ก็ไม่ได้ว่ะต้องวิ่งกลับไปแบบว่า เอาแล้วถอดเสื้อผ้าแต่งหน้า ตอนนั้นไม่คิดอะไรรู้แต่ปากพูดกิดแฮปปี้กิดกิดมาด้วยอ่ะเฮ้ยมันมามันมัน วีหกมันมาอ้าวไปแล้ว เดินขึ้นไปแบบสมองไม่มีอะไรแล้วแล้วหนูก็ต้องวิ่งลงมาข้างล่างเพื่อมากระโดดขึ้นอีก
แล้วคือพวกเราใส่หน้ากากกันก็เออเต้นตามคิว เต้นกันใหญ่ไม่รู้เลยว่าข้างหลังเขาเดินเฉียดผ่านไป
งงว่าแบบใครอยู่ข้างหน้า
เออเราคิดว่าแบบแดนเซอร์มา
หนูก็หันไปมอง
ใครเต้นนำอ๋อเต้นนำก็ดีเราก็เต้น
นึกว่าเป็นแดนเซอร์
ใช่ค่ะ
สักพักถอดหัว
แล้วแบบร้องไห้หยุดเลยเจ๊เจ๊
ลืมลืมวันนี้เลย
แล้วหนูก็อยู่ทั้งหน้ากากใครวะใครวะ ยื่นออกไอ้กิจเฮ้ยแฮปปี้เว้ยเฮ้ย
จะถอดจะถอด
ถอดเขาห้ามถอด ทำไงดีวะเออเอออยู่อย่างนี้ก็
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ค่ะพอคือคือตอนที่เดินออกมาเนี่ยใส่หน้ากากแล้วมันเห็นตานิดเดียวค่ะพอหันไปมองข้างหลังเฮ้ย เราเห็นคนเดียวมั้งอะไรอย่างนี้หนูก็ไม่แน่ใจ เห็นคนเดียวมั้ง
You are not alone
คือมันเห็นนิดเดียวอะค่ะเพราะตอนซ้อมหนูดูทางจมูกเพราะตรงตามมองไม่เห็น
ดูทางจมูก
ว่าอะไร
ดูจมูก
จมูกหน้ากากอ๋อใช้รูรูตรงเจาะจมูกดู
เจาะจมูก
แล้วพอพอสักพักหนึ่งหนูก็ว่าเฮ้ยเสียงมันคุ้นพอเอารู้พี่แทบบี้ด้วยอะไรเงี้ยแบบโอ้โหดีใจมาก
โหเขาเต้นสวยมากนะ
เขาทำดีกว่าเราอีก
ไอ้ตรงเงาอ่ะแล้วกรีดผอม
ผอม
เรียวมากสวย
แล้วจะแล้วครูเห็นภาพเลยทุกคนหยุดเต้นอ่ะ คือกำลังอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็แบบ มีหยุดเต้นอ่ะ
กี้ทำไมอีกอีกกี้ทำไม นั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมนะ
แล้วเหมือนทุกคนแบบ
หนูยืนแบบ เหมือนแบบเหมือนเหมือนผีค้างกระเป๋าเห็นเพื่อน
แบบนี้เห็นป่ะ
แล้วไม่ยอมเข้ากันด้วยไงแล้วเราก็ชี้ ไปหา พี่ทีมงานประจำอยู่เลย
เขาหันกลับมานะเขาจะเห็นหน้าเพื่อนๆทุกคนต้องแบบหันมาเห็นหน้าเพื่อนๆทุกคนแต่พอหันมาปุ๊บหน้ากาก พี่เกดก็แบบเซ็งเบาๆแล้วก็เดินเข้าไป
แต่ว่าเหมือนกับเราแบบเราเป็นผีที่แบบว่า ไม่ได้บอกความรู้สึกเขานะครูว่าเพราะว่าเราแบบอยากบอกความรู้สึกแต่คือหน้ามันเป็นผีอยู่อะบอกเขาก็บอกไม่ได้
ภาวะอีกอันนึงเนาะมีเซอร์ไพรส์อ่ะ มีเซอร์ไพรส์ทุกนาที
เสาร์เสาร์ที่ผ่านมา มันอะไรแบบมัน เยอะมากมันเยอะแบบจนแบบ
ไม่เขาแบบ
ดีใจมาก
พวก special effect อะไรพวกเนี้ย
มีเซอร์ไพรส์
เขาก็จะบอกเฉยๆใช่ป่ะว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันไม่พอหนุนตูมขึ้นมานี่นี่นี่คนนี้เลยมี มีไฟอะไรเนี่ย
เออของพี่อิดอะ
แต่เขา
ไอ้
ไม่บอกกันบ้างเลย
ไอ้สะดุ้งแรงมากสะดุ้งจนแบบว่า เราอยู่ตรงกลางแล้วเราอยู่ตรงตะแกรงอ่ะเฮ้ยตะแกรงสั่น
ไม่บอกกันบ้างเลยว่ามี
อะไรนะ
เมื่อกี้ใครโทษนะคะ ใครยังไม่ได้ตรวจโรคปะ ขอขอ
ต่อ
ขอออกไปทีละเอาไปทีละสองก่อนนะลูก
นิวแล้วก็
พี่ออฟ พี่ออฟยังเหรอล่ะ
นิวแล้วก็ออฟค่ะ
ยัง
ไม่มีซิมถามนี้หน่อยดิถามนี้หน่อยแล้ว เราให้ความสุขคนดูอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วคนก็กรี๊ดเรา แล้วน้อยใจมาที่คะแนนโหวตน้อยสุด
หนูไม่น้อยใจหนูเพราะหนูคิดอยู่แล้วนะ ว่าแบบ เออ หนูคือหนูอะแบบคะแนนไม่ดี ตอนที่หนูคิดอะตั้งแต่แรกเลยนะ หนูคิดว่าเอ่อการการการกรี๊ดหรือการอะไรให้เนี่ย มันคือเป็นการที่เขาสนุกไปกับโชว์เรา แต่เรื่องตัวตนหรือเรื่องมามาชอบเนี่ยหนูไม่หนูไม่ได้คิดไปถึงขั้นแบบลึกขนาดนั้น หนูก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆกับการที่
โหวตให้เราน้อยอะคิดว่าเพราะอะไร
ไม่รู้หนูก็คิดว่า เออ แบบอาจจะ ไม่ชอบหรือเปล่า
อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ก็ตั้งใจเนาะก็ทำงานอะ
ไม่มีจุดบกพร่องอะไรนะตอนเนี้ย
เออ
เยอะนะ
อะไรอ่ะลองใบ้
หนูไม่ชอบซ้อมให้คนอื่นดูมันเป็นจุดบกพร่องแบบ
อาจจะมีส่วน
อย่างแรงเลยอ่ะหนู ไม่รู้ทำไมหนูรู้สึกว่าแบบ
ครูเก๋ว่าเท่าที่เฝ้าดูซานี้ก็คืออาจจะมีบางจุดอะแต่ว่ามันบางทีซานี้อาจจะคิดว่ายังไม่ถึงเวลาคือบางจุดที่ มันยังไม่ใช่เวลาที่จะเปิดอะ หรือเปล่าไม่รู้นะคะคือเท่าที่ดูแบบ เรื่องบางเรื่องเรื่องบางเรื่องเราก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันส่วนตัวเป็นมุมส่วนตัวของฉันได้ไหมแต่บางเรื่องก็แบบ โอเคฉันจะเปิดให้ อะไรอย่างเงี้ยบางบางส่วนที่มันมีมุมมุมแบบบางอย่างที่ครูรู้สึกอยู่บ้าง อยู่บ้างที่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 เป็นอย่างนั้นอาจจะหลายๆคนด้วยมั้ง แต่แต่ สัปดาห์ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันเจอภาวะเดียวกันไง แล้วมันครูรู้สึกแบบพลังร่วมเยอะอะคือแบบเฮ้ยภาษาอะไรวะเนี่ย ใช่พ่อใช่แม่ฉันนะเนี่ยภาษาอะไร
ยากจริงๆ
มันยากจริงครูเก๋ก็เหมือนกัน
ขนลุกมากเลยนะคะเวลาร้องเพลงเขาแบบ คือไม่รู้ว่าเขารู้ไหมอะแต่แบบ เราก็ร้องมันแบบเป็นหนึ่งมากอะ แบบมากมากอะแบบสัมผัสได้กับตอนซ้อมแตกต่างกันมากจริงๆนะคะ
เออมันแบบ
กับที่เราซ้อมๆแรกๆแบบ แบบกะร้องไปงั้นแบบท่อนใครท่อนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คิดกันแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอแบบหลังๆ ซ้อมๆกันไปเรื่อยๆเริ่มแบบ ไม่ไม่แข่งกันร้องอะ
อืม
อืม
แบบ แบบให้ให้ให้เท่าเท่ากันแล้วเราเพื่อเขาจริงๆอะไรเงี้ย
ให้กัน จริงมันมันจริงเลยแหละมัน มันไม่รู้จะอธิบายไงมันแบบทุกคน feel ได้เลยอะค่ะแล้วมันเป็น มันเป็นการมันเป็นโชว์ที่แบบที่ครูเก๋บอกต้องขอบคุณน่ะขอบคุณแทนแทนแทนทุกคนด้วยว่ามันสนุก ไม่เสียเวลาเลยที่ขับรถไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือคือบางคนรู้สึกบางโชว์บางบาง week เนี่ยเออ เบื่อไปทำไมอะไรเงี้ยแต่แต่สำหรับ week ที่ผ่านมาครูว่าไม่มีทาง feel เดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเป็นเด็กเป็นเป็นคนอายุมีอายุ ใครนะไม่ใช่ฉัน <laughs> เป็นทุกคนเลยอ่ะมันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโชว์ดีมาก
ดีมาก
ครูเก๋แบบโชว์ดีมากแล้วก็เออสนุกไม่เหมือนเด็กเขามาทำหน้าที่เขาพูดอย่างเงี้ยนะ มันไม่ใช่แค่เพียงการทำหน้าที่ร้องๆไป เออมันเป็นการที่แบบเออได้ feel
จิตวิญญาณ
อืมมาก อืมโอเคได้ฟัง feedback แล้วก็ครูจะได้เอาไปทำการบ้านด้วยในแง่ของการสอนว่าแต่ละคน รู้ตัวเองยังไงแล้วก็ปัญหาคืออะไรเพราะครูมีหน้าที่อันหนึ่งก็คือมามาแก้ปัญหาบางอย่างที่ที่มาเติมให้เต็มบางอย่างที่ไม่เต็ม แล้วก็ชอบอันหนึ่งมากที่ทุกคนไม่พอใจ
คือ
ไม่รู้ไม่ได้ทุกคนพูดว่าไม่ยังไม่พอใจตัวเอง ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดี สัญญาณที่ดีมากว่า ถ้าถ้ายังไม่พอใจเนี่ยมันจะไปมันจะต้องทำอีกมันจะต้องอยากทำอีกมันจะต้องพัฒนาอีก นะคะตรงนี้ตรงนี้ดีแล้วก็ พวกศิลปินเนี่ยเหมือนมีกรรมบางประการคืออยู่ไม่นิ่งอ่ะ
อืม
นึกออกมาแบบ ถ้านิ่งแล้วคือแย่ละคือถ้าฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีอยู่ฉัน ฉันก็จะคูลแบบว่าสบายสบายแต่วันนี้ครูรู้สึกทุกคนมี feel เดียวกันคือแบบยังไง ฉันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะวันๆก็นอนไม่หลับก็ รู้นะรู้เหมือนกันกินข้าวก็โอเคอิ่ม แต่มันก็ยังรู้สึกแบบยังไม่
อิ่มแต่ย่อยเร็ว เพราะคิดเยอะ
คิดตลอดเป็นภาวะที่คิดตลอดซึ่งเด็กๆก็โตขึ้นเยอะ
ย่อยเร็วเป็นพิเศษ